ตีความหมายผิด โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา
ผลโพลออกมาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนไม่เห็นด้วยกับความรักของเรา น้องๆเลือกแคร์เพื่อน 92.36% แคร์แฟน 7.64% เลิฟติวเตอร์ทั้งสองท่านคิดเห็นยังไงครับ
ค่ะก็ไม่แปลกเลยนะคะวัยรุ่นวัยใสเนี่ยเพื่อนเนี่ยเป็นอิทธิพลที่สำคัญมากเลยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการมีแฟนในวัยนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วส่วนใหญ่แฟนในวัยนี้ส่วนใหญ่ก็คือเพื่อนเนี่ยแหละค่ะเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็พัฒนามาเป็นเพื่อนที่พิเศษนะคะแต่ถ้าสักวันหนึ่งค่ะที่เพื่อนกับแฟนเนี่ยเกิดไม่เข้ากันทำอย่างไรดีหมอเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอันนี้อาจจะไม่เคยมีประสบการณ์แต่ถ้ามีประสบการณ์จริงๆเนี่ยคิดว่าคงอึดอัดใจน่าดูเลยนะคะเพื่อนก็รักแฟนก็แค่แคร์จริงๆแล้วอยากจะบอกน้องๆว่าคนที่เราจะต้องแคร์มากที่สุดคือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
1 แคร์ความรู้สึกของตัวเองค่ะ
ตัวเองก่อน
ว่าความรู้สึกของตัวเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเพื่อนหรือแฟนเนี่ยดูความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงบวกทั้งหมดเลยทั้งเพื่อนหรือว่าแฟนนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆดูนะคะพิจารณานะคะจากเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาเพราะอะไรต้องพิจารณาเพราะว่าความรักดีๆเนี่ยมันไม่ใช่ประกอบด้วยความรู้สึกอย่างเดียวมันยังมีในเรื่องของความคิดมันยังมีในเรื่องของการกระทำรักมากก็หมดรักได้
ค่ะ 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 อืม
เลิกได้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอนาคตข้างหน้าเราจะไม่มีคนที่ดีรอเราอยู่นะคะไม่ว่าจะเลือกอะไรเนี่ยก็คือใช้สติในการตัดสินใจแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีๆเอาไว้อย่าลืมนะคะความรักถึงแม้มันจะเกิดขึ้นในวัยรุ่นก็ตามเป็นรักกุ๊กกิ๊กก็ตามแต่มองไปในอนาคตข้างหน้าในระยะยาว
อืม ค่ะ
99% ส่วนใหญ่เลิกค่ะ
เหรอคะ
เนาะเราจะเลิกแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันอยู่หรือว่าเราจะเลิกแล้วกับไม่มองหน้ากันเลย
โอ้ ค่ะ
นะคะถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าอนาคตเนี่ยเราอาจจะเจอคนได้มากกว่าเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่ดีๆและค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจนกลายเป็นความรู้สึกดีๆและเป็นแฟนและเพื่อนก็ยอมรับแฟนเราด้วยเนี่ยอันนี้แหละคือ
อืม
ปลายทางอุโมงค์ที่มีแสงสว่างอยู่ขอให้โชคดีค่ะ
โอ้โฮ
คำถามเนี่ยมันเป็นคำถามโลกแตกที่เราจะถามไปตลอดชีวิตนะ
อ๋อ
ตอนนี้น้องแบบว่ากำลังใสๆใช่ไหมเราก็ตอบตามความรู้สึก แต่ว่าตอนที่เราเริ่มมีแฟนแล้ว แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วคำถามนี้มันจะมาหาเราตลอดเวลาเลยคุณโน้ตเพราะว่า
คำตอบอาจจะเปลี่ยนตามวัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดคนไหนเลือกแฟนก่อนเนี่ยใช่ไหมฮะคือตอนนี้มันเป็น puppy love ไงมันก็จะรักมากรักแบบ puppy love นะครับแต่พอเวลาผ่านไปเราจะพบว่าความรัก
ครับ
ที่มันค่อยๆเติบโตขึ้นนั้นมันเป็นความเหมาะสม
ค่ะ
มากกว่า เพราะว่ามันจะไม่แค่รักกันสองคนละ มันจะมีเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครอบครัวด้วย
มันจะมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
มันจะมีการทำงาน
อืม
เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ หลาย ๆ อย่าง แล้วพอมันคลิกกันได้เข้ากันได้เนี่ย มันถึงจะเป็นความรักที่ยั่งยืน